เฮ้ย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  โอ้โหเซียนโฟร์ครับเซียนโฟร์ครับได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ เซียนโฟร์เอาจับจับเซียนโฟร์จับไว้ โอ้โห สุดยอดอีกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะแกะปลาใส่
เย้ ดีมาก ดีมาก สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ ช่องฟ่าง&โฟร์ทนะครับจะไปตกปลานะครับ
ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะไปตกปลา
ใช่
เราไปตกตรงไหนกันปลา
หลังบ้าน
โอเคไปกันเลยอุปกรณ์ของเราก็มี
เยี่ยม
มีเสียม
เฮ้ยเหมียว
ไป ไอเหมียวก็ไปตกปลาด้วยนะครับ โอ้โหตรงนี้แหละที่เราจะทำการตกปลา
เออเนี่ยแถวนี้แหละเนี่ยตรงนี้มีตรงนี้มีเยอะเลย
เดี๋ยวเราจะขุดไส้เดือนก่อน
ตรงนี้แหละ
เอาดังขุดไส้เดือน ตั้งไหนกะลา
ต่อไปล่ะ
เอากะลามา เฮ้ยอย่าลงเดี๋ยวปลาหนีหมด เหรอแบบนั้นมันอยู่แบบนั้นเหรอ
เออแต่มันจะอยู่ลึก โอ้
เฮ้ยเราได้แล้วหนึ่งตัวโชว์ก่อนโชว์ก่อน
นี่หนึ่งตัว
เอากินโชว์หน่อย
เออ
กินให้ดูหน่อย
ไม่
ใส่ โค้ชคิดว่าเราจะได้ปลาไหม
ได้
คิดว่าเราจะตกได้กี่ตัว
อืม ยี่สิบตัว
เยอะแท้ น่าจะได้กี่ตัว
ประมาณ ห้าหกตัว
ห้าหกร้อยตัว
ไม่ใช่ ตัวนี้แหละ
เออนี่แหละ
โอ้
ยาวมาก
อันนี้เราทำอะไรอยู่ครับ
ทำเบ็ด เสร็จแล้ว
ไหนให้ดูหน่อยว่าเราใช้เบ็ดแบบไหน นี่แหละเราทำการผูกเบ็ดเรียบร้อย ไหน คิดว่าจะได้ไหม
ได้
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการ ใส่เหยื่อก่อน ไหนเหยื่อของเราที่เราขุดมานี่แหละเหยื่อของเรา
เรือ นู่น
ถ้าเราไม่ได้ปลาเราก็เอาไส้เดือนนี่แหละไปกิน นี่เรากำลังเกี่ยว
ไปเดินไปย่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
วิที่ใส่ปลาล่ะ
ได้ปลา
เฮ้ยปลาตัวหนึ่งน้อยจังปล่อยคืน
เฮ้ย
ไม่ได้ปลาอะไร
เย้เย้
ปลานิลเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่โอ้โห
ใส่ที่ใส่ปลา ได้แล้ว
ได้แล้วหนึ่งตัวแต่ตัวนี้มันเล็กไปนะ เราจะปล่อยคืน
เอาแต่ตัว เอาแต่ตัวใหญ่
อ่าดังได้แล้วครับหนึ่งคะแนน ไปดูฟีฟ่าจะได้สักคะแนน โอ้โหดังได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ จะให้ตกบ้าง คุณอยากตกไหม
อยาก
คิดว่าตัวเองจะตกได้ไหม
ได้
ใช่เหรอ
ใช่
มั่นใจแค่ไหน
ในน้ำนั้นมีห้าร้อยตัว
แล้วคิดว่าจะตกได้กี่ตัว
อืม สามร้อย
สามร้อยเหรอไป
ตอนนี้เราก็กำลังจะมาเตรียมเบ็ดอยู่
นี่เราจะทำเบ็ดให้น้องโฟร์ทครับ
นี่ไงไม้
ให้ไปตกปลา
นี่ก็
เราก็กำลังเตรียมเบ็ดอยู่
โอ้ยที่มืออันนี้ต้องระวังเลยนะ เด็กน่าจะทำเองไม่ได้หรอก เพราะว่ามันแหลมแล้วก็ อันตราย โอ้เดี๋ยวเพิ่ง
ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วย
โอ้โห
นี่คือแมวของเรา
อันนี้หายเลยอะ ตะขอหายเลย
โอ้
เองมัดไม่ดีแน่เลย มันขาดขาดอยู่กับไอ้นั่นเลย
มา
ได้หรือยังครับ
ได้แล้วครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ขั้นตอนการใส่ ใส่กับไม้
เฮ้ยทำไมไส้เดือนเหลือนิดเดียว
โน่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 
แมว
แมวจะกินเบ็ด
ไงบ้างมันอยู่ใต้นี้โอ้โห
เก็บเก็บสายด้วยดัง
เดี๋ยวนะเอาอะไรมาติดไว้ก่อน
นี่เหรอเบ็ดเบ็ดของน้องฟู
เดี๋ยวว่าเอาเชือกอื่น
ใช่
ยาว
อันนี้คือเบ็ดของโฟร์ทครับ
เอาเชือกอื่น
เฮ้ยไอ้เมียว ตอนนี้
แมว
แมวก็จะกำลังจะกินเบ็ดของเราแล้วครับ
ไม่ใช่
ได้ได้กินแมวแทน
เราจะเอาแมวไปปิ้งครับ
โอ้ มันน่ารัก
นี่ เบ็ดของเราได้แล้วครับ นี่นะ
รถไส้เดือนก็ออกไม่ได้
เราจะ เกี่ยวไส้เดือนแบบนี้ ปาบ
ให้กับน้องโฟร์ท
เพราะว่าอันนี้ต้องได้ปลาตัวใหญ่แน่ เพราะว่าโคตรเซียน โคตรเซียน
วงเวียนอุ้ยดีไม่ใช่มือ
เฮ้ยเหมียว
ดัง
แมว
ข้อเซียนวงเวียนใหญ่เดือนมันจะมี
นะน้องโฟร์ท
คราวนี้น้องโฟร์ทก็
การออก
จะไปตกปลา มาดูกันว่าจะได้ไหม
มาทางนี้ทางนี้โฟร์ทมาทางนี้
เราก็จะไปตาม
ใช่เออ
น้องโฟร์ทกัน
นี่นะ เบ็ดของเรา เราจะใส่ในน้ำแล้ว
แล้วก็ให้น้องโฟร์ทตกเลย
ก็นั่งรอ นั่งรอถ้าปลามันดึงอ่ะโฟร์ทก็ดึงมาด้วย
แมว
ดูตั้งใจมากเลยครับ
ว่าจะได้ไหม
ต้องรอถ้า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 ปลามันดึงเราเราค่อยยกเบ็ดขึ้นนะ
เหรอ
ใช่ เราต้องมีความอดทน
นั่นไงปลา มันอยู่นั่น
ต้อง
มันกำลังว่ายมา
เราต้องจับเบ็ดไว้แน่นๆเด้อ เดี๋ยวมันดึงเบ็ดไปเฮ้ย
อุ้ย
มันเกือบกินแล้ว ดูใครจะได้ปลา ที่มันเป็นเฮ้ยโอ๊ตดึงดึง
อ้าว
อ้าว โอ้โห
เมื่อกี้ปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อดูก่อน
ไม่มี
เหยื่อหมดอ่ะเนี่ยไปเอาเหยื่อให้หน่อย โอ้โหปลาตอดครั้งเดียวครับ ตอนนี้เหยื่อเราหมดเลย เราต้องเติมเหยื่อก่อน ยกมานี่ก่อนอย่าเพิ่งดึง นี่นะ โอ้โหน่าจะตัวใหญ่แน่เลยเมื่อกี้ นะ
ใช่
โอ้โหเกือบได้แล้วนะ
ใช่
เสียดายไหม
แต่ได้
นี่นะ
เหยื่อมาเสิร์ฟแล้ว
เดี๋ยวเราจะใส่เหยื่อใหม่ก่อนนะฟังถือ
ได้
เฮ้ยเหลือแค่นี้เองเหรอ
ใช่
มันตกตรงนั้นแน่เลยดัง เหยื่อมันตกอยู่
เก็บใส่แล้ว
เหรอ
เฮ้ย
เสียงอะไร เสียงไดโนเสาร์
<laughs> เสียงหมู
อ้าวนี่ ตอนนี้เราเติมเหยื่อใหม่แล้วครับ แล้วเราก็จะตกไม้
ระวัง พันกับไม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย เกือบได้เลย
เกือบเลยใส่ไหมไหม
เกือบได้แล้ว
ไปไกลๆหน่อยดิ ไม่เรา ว่าเอ้ยเห็นไหมได้อ้าวทำนี้ ระวังเฮ้ย จับดีๆนะเดี๋ยวมันดึง เราต้องอย่าส่งเสียงดัง เราต้องดูนั่นด้วย เฮ้ยดังได้แล้วโอ้โห
ว้าว
ไปดูไปดูไปดู อ้าว
โอ้ยชื่อขาดเลย
อ้าว
โอ้โห
ถ้าปลาตัวเล็กไม่ทำขาด
อืม ปลาตัวใหญ่ เฮ้ยมันดึงไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันกินก่อน
อ้าว
ตอนมันดึงอ่ะเราเรา เราให้มันกินก่อน
เอาเอาตัวเล็ก
แล้วก็ค่อยดึง
เออตอนแรกมันกำลังชิม เดี๋ยว เขาจะตกให้ดู ยืนตรงนี้แหละ
อุ้ย
ไป นี่ไง โอ้ตอนนี้เซียนโฟร์ก็ได้แล้วครับหนึ่งตัวไหนเซียนโฟร์ยกมา
โอเค
ยกมายกมาโอ้โหอันนี้น้องโฟร์เป็นคนตกได้นะ
อื ม เอ
เออ้
ย
เยี่ยมเยี่ยมทำมือเยี่ยมด้วย
เยี่ยม
เยี่ยมนานๆดิ
เยี่ยม
โคตรเซียนอ่ะโอ้โหเป็นไปได้ไงครับทุกคน
เตียนไหมล่ะ
<laughs> ดีใจไหม
ดีใจ
โอ้โห สุดยอดเลย
โพสออก
กระฟังไปเอาถุงมาหน่อยแล้วเฮ้ยเดี๋ยวโพส
ไม่ได้ปลาตัวใหญ่อ่ะ
โอ้โห โฟร์ได้แล้วหนึ่งตัว ไปดูใครจะได้ตัวต่อไปครับ นี่ อันนี้เขาเรียกปลาดุกนะ
เหรอ
อันนี้ น้องโฟร์จับเองไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมี มันมีเงี้ยงมัน
แหลม แหลมตรงนี้
ใช่มันจะทิ่ม เจ็บมาก
เหรอ
ใช่เนี่ยตรงเนี้ย เราต้องระวัง นะจับให้หน่อยเอาโฟร์ถ่ายหน่อย เดี๋ยวเราจะแกะปลาใส่ถุงก่อน
เย
เฮ้ย
้ ดีมาก ดีมาก
นี่เราต้องระมัดระวังดีๆเพราะมันแหลม เย
ใช่
้
เย้
ถ่ายดีๆต้องๆดิ ถ่ายดีๆนี่ น้องโฟร์ได้ไปแล้วครับหนึ่งคะแนน
เย
โอ้
้
น้องโฟร์ได้อีกแล้วครับ
ได้สองคะแนนแล้ว เย้
โอ้โหอันนี้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่กว่าตัวแรกอีกครับตัวนี้ โอ้โห เอาทำมือเยี่ยมหน่อย
อะไร
ทำมือเยี่ยมหน่อยครับ ดูนี่ดิ โอ้โห
เย้ได้
น้องพุทธ
เตียนไหม เตียนไหม
เซียนเซียนครับ ตัวที่สองแล้วครับน้องโฟร์ ฟีฟ่าเป็นไงฟีฟ่าจะได้ไหมฟีฟ่า
ยังไม่ได้สักตัว
ได้แค่ศูนย์นะ
ศูนย์อะไร
ศูนย์คะแนนนะพี่ป้า
ใช่โอ้โหตัวใหญ่เบ้อเลยอะ นะ
แต่นาดังก็ได้ศูนย์นาที เนาะ
<laughs> อ่ะถือถือถือ ก็จะแกะให้
ว่าเอาจริงไหม
ถ่ายด้วย
ดับ
ได้ เราจะแกะปลาใส่ถุงอีกแล้วครับ ฝีมือของเซียนโฟร์ครับ เซียนโฟร์ได้สองตัวแล้วครับเซียนโฟร์สุดยอดมากเลยครับ
เป็นไงเป็นไงบ้างโฟร์อะ
เซียนดี
หันมาหน่อยดิบอกว่าเตือนอีกอ่ะ
เซียนครับ
นี่แหละ แบบนี้ก็ เฮ้ยได้ไงวะ เนาะ
<laughs> ใช่
นาดังก็ได้ อีอืม
โอ้โหเดี๋ยวรอตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปใส่
ได้
เหยื่อก่อนครับฟีฟ่าไหนเหยื่อ
สองคะแนนเนาะ
อ้าวทำไม
เนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยว จะได้
เหยื่อหมดหรือเปล่า
สามคะแนนแล้วเนาะโฟร์อะ
ใส่
อาดังก็จะได้แล้ว
เอาเสียงขึ้นมาด้วยด้วยดิ ตัวใหญ่อะเมื่อกี้อะ
เนาะ
โอ้ โห
ตอนนี้ฟีฟ่าก็มาดูตัวอย่างเซียนแล้วครับ
ตัวใหญ่
มาดูเซียนครับเซียนเขาตกได้ตัวใหญ่ครับ อ่านี่เราใส่เหยื่อมาใหม่แล้วนะ
เหรอ
เราจะให้น้องโฟร์ตกอีก
อืมปะ
อ้าว
ปะต้องกดด้วยนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยเจอแล้ว
อ่ะ เฮ้ยของฟีฟ่าของฟีฟ่าได้แล้ว
อ้าว
อ้าว
แน่นอนเลย
ไปดูเซียนโฟร์จะได้ตัวที่สามหรือเปล่าครับ โอ้โหน้องโฟร์ทำได้ไงอ่ะ
ก็คนเตือนไง ก็คนมาเตือนอ่ะ
<laughs>
เอาคนมัน
ทำไมเหรอ
เอาใหม่ดิ
ก็คนมันเตือนอ่ะทำไมเหรอ
<laughs> อ้าวคอยดูฟีฟ่ากับดังครับ จะได้สักตัวไหมครับ ตอนนี้น้องโฟร์ได้ไปสองคะแนนแล้วครับ
เย้
ได้แล้วหนึ่งตัว
เฮ้ย โอ้โหตอนนี้ดังก็ได้แล้วครับหนึ่งคะแนน
เฮ้ย ยังไม่ได้สักคะแนน
โอ้โหเดี๋ยวเราเอาถุงไปใส่ ของดังบ้าง โฟร์ตกให้ได้นะ โอ้ ตอนนี้เราได้สองตัวสามตัวแล้วครับ
ก็ยังไม่ได้สักตัว
ฟีฟ่าต้องเอาให้ได้นะคนอื่นได้หมดแล้ว ดังมาตรงนี้
เอ็งได้กี่ตัววะ
โอ้โห
โอ้โหตัวใหญ่
โคตรเซียนวงเวียนใหญ่
เอ็งได้เอ็งได้กี่ตัวแล้ววะ
เนี่ยเกือบเท่าของ
สามตัวเอง
เท่าของไอโฟนนะเมื่อกี้โอ้โห
ขอไอ้โฟร์ใหญ่กว่า
อืม
ไอ้ฟ้าได้สามตัวเหรอ
ไอ้โฟร์ได้สอง ก็ยังไม่ได้สักอุ้ย
เฮ้ยพี่ฟ้าเบ็ดจมแล้ว
โอ้อีกแล้วแน่นอนเลย
อยากกินไหม
ไม่เอ้ย
เฮ้ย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  โอ้โหเสียดโฟร์ครับเสียดโฟร์ครับได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ
เย้
เสียดโฟร์เอาจับจับเสียดโฟร์จับไว้
ตัวใหญ่ด้วย
โอ้โห สุดยอดอีกแล้วครับสุดยอด
เย้
<laughs> อ่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหน่อย
เยี่ยม
ตัวที่สามแล้วครับ เดี๋ยว
นารังวัดก็ได้สามคะแนน
นี่ <laughs> โอ้เยี่ยมจริงๆทำไงได้
ใช่
ทำไงถึงได้
เอาก็คนมันเตือนอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยว
ถ้ามันกินแบบเนี้ย แล้วก็ ดึงเลยเนาะ
ใช่โอ้โหนี่นี่
แล้วช่วยผู้ใหญ่ดึงเนาะ
ใช่เนี่ยมันมันติดตรงปากหน่อยเดียวเองนะ โอ้โห
เยี่ยม
เยี่ยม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  อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเอาถุงมาใส่ก่อนเอา ว่างก่อนหนู หนูถือไว้
เป็นไงบ้าง
เซียนดีจะเป็นไงโอ้
เย้ได้หนึ่งเออ ตามคะแนนแล้วเนาะ
ถ่ายถ่ายให้โดนนี่ดิ
โดนปลา
อืม
ถ่ายโดนแล้ว
โอ้โหตอนนี้เราได้ สี่ตัวแล้วครับห้าตัวกับของดังครับ
หึ
เกือบพอแล้วครับ
ห้าตัว
ใช่ ดูเซียนโฟร์จะได้ตัวที่สี่หรือเปล่าครับ
โอ้ยมาแล้ว
คุณคิดว่าคุณจะได้อีกตัวไหมครับ
ได้
ทำไมคุณถึงคิดว่าคุณจะได้ครับ
อืม
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า คนเตียน
<laughs> นี่เหรอเซียนทำหน้าแบบทำเก๊กหน่อย
ใช่
เก๊กหล่อหน่อย โอ้นี่แหละคนเซียน คนเซียนหน้าตาแบบนี้เหรอ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวเรามารอ ลุ้นกันใครจะได้อีกตัวหนึ่ง
เพราะถ้าตันตัวมันก็ได้ตัวใหญ่เนาะ เนาะ
ใช่ตอนนี้โฟร์ได้สามตัวแล้วนะ
ใช่
ตัวใหญ่อะ
ใช
เยี่ยมมากเลย
่
ตอนนี้เรามาสัมภาษณ์เซียนก่อนครับ คุณรู้สึกดีใจไหมครับเซียน
ดีใจ
<laughs> ทำไมคุณต้องทำฟันหลอใส่ครับ
<laughs>
ยิ้มยิ้มโชว์ฟันหล่อหน่อยโอ้โห อย่างหล่อเลยอ่ะ ไม่ใช่อย่างหล่อนะอย่างหล่อ เรามาจับตาดูครับใครจะได้ ตัวสุดท้าย นี่ตอนนี้เราได้ปลา พอทำกับข้าวแล้วไหนดูหน่อยโชว์หน่อย นี่อ่ะโอ้ได้กี่ตัววะโฟร์ระวังอย่าจับอย่าจับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวครับ
ดีใจมากที่มา ตกปลา
<laughs> ไปตอนนี้เรากลับบ้านกันดีกว่า
ใช่
อ่ะสวัสดีครับตอนอื่น
สวัสดีครับ วันนี้ก็จบแล้วนะครับ
จบลงแค่เท่านี้
เอออ่ะไปถือไป ไปเรากลับบ้านกัน เราต้องเดินทางกลับบ้านอีกสามร้อยกิโล ฮะ